ครับรากเน่าโคนเน่าต้นเน่าก็คือไว้ใจได้ใช่ไหม
แห้งเลยค่ะ หายเลย
ทีแรกเราฟันธงว่ามันจะตายแล้วนะ
ใจก็คิดว่าปีนี้จะไม่เอาลูกไม่เอาดอกไม่สนใจแล้ว
ครับ
ดีทั้งสวนเลยซึ่งไม่เคยทุกปีไม่เคยเป็นแบบนี้
ครับ
คิดว่าจะคลอดแล้วปีนี้
ใช้ปลามาดูเก็บแผลเนี่ยครับ
แล้วก็แห้งแผลก็แห้งไปเรื่อยๆคือจะฟื้นต้นให้ฟื้นต้นอย่างเดียว
เก็บแผลแล้วก็แห้งเสร็จแล้วก็ทำการปรับค่า pH ดินครับ
ทีนี้พอเห็นดูว่าต้นพอมีกำลังก็เลยก็ต้องเอาไว้
เอาไว้นะครับช่างภาพดูนะครับต้องยอดดู
ค่ะ แล้วก็ออกดอกดกมากด้วย
เป็นดอกใช่ไหม
ค่ะ
ใบมันร่วงใช่ไหม
ใบมีร่วงนิดหน่อย
ครับ
แต่ก็เอายามาราดอีกนะคะ เอาปามานูมาราดอีกก็หยุด
เอาประ หยุดใช่ไหมครับ
เลยค่ะสะดุด
ครับ
ครับ
ต้นเล็กต้นเล็กออกหมดเลยนะพี่
ค่ะ นี่แล้วก็ปีนี้พี่ก็ไม่คิดว่าไอ้ต้นรุ่นเนี่ยมันจะมีบางต้นมี
มีครับพี่
ดอกค่ะ
ถ้ากำลังถึงทุเรียนใบเย็นๆอย่างนี้ยังไม่นอนนะครับการเลี้ยงลูกจะสมบูรณ์มากเพราะว่าดินเรา
ดี
เจอปามานูไปตลอดนะครับพลังงานเจออุ้มแตกเข้าไปสองอย่างประสานกันเป็นพลังงานในเซลล์พืชและปรับ
ใช่ใช่
pH ดิน
ค่ะ
ถูกไหมครับคุณนาถ
ครับ
คุณนาถก็ผ่านงานแล้วก็หนาสวนโซมาเยอะนะ
ครับ
นี่ครับอีกท่านหนึ่งครับคุณนาถคือลานเอกราชการเกษตรตัวแทนผม
เดี๋ยวปีนี้หลังเก็บเกี่ยวก็จะตุนค่ะ
โอเคเลยครับ
<laughs>
โอเคนะครับดูลูกนะครับ
แล้วลูกเต็มเลยนะ
ลูกเต็มข้างภาพเป็นข้างใน ทุกกิ่ง
จากที่ใบเหลืองทั้งต้นนะครับสองต้นนี้
ใช้ยังไงนะ ทั้งพ่นทั้งราด
ทั้งพ่นทั้งราด
แล้วก็เก็บแผล
แล้วก็เก็บแผลค่ะเขาเรียกเก็บ
เป็นสี
วิธีการใช้ 2 วิธี 1. ใช้ปามานูโกคู่กับอุ้มแตก ผสมน้ำตามสัดส่วน แก้อาการรากเน่าโคนเน่าไฟทอป ฉีดพ่นทุกส่วนของลำต้น และบริเวณคอดิน รอบทรงพุ่ม ก่อนทำควรรดน้ำก่อน ให้ดินมีความชื้นให้มากที่สุด 2. การฉีดแผลไฟทอปธอร่า ให้ใช้ปามานูโกไม่ผสมน้ำ ใส่ฟอกกี้ ฉีดไปที่แผล ตรงไหนที่มีเชื้อจะขึ้นฟอง เป็นการทำลายที่อยู่ของเชื้อรา ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ โดยไม่ต้องถากต้น แต่ในกรณีที่เป็นแผลเน่า ลุกลามเข้าไปถึงแก่นข้างในเปลือก เราจำเป็นต้องถากเพื่อหาเนื้อดีนะครับ ไม่งั้นเชื้อจะลามเข้าไปกินเนื้อดีเรื่อยๆจนรอบต้น พอเอาออกหมดแล้ว ให้เราเอาปามานูโกสเปรย์ จนกว่าจะหมดฟองนะครับ สเปรย์ซ้ำประมาณ 2-3 รอบ รอให้แห้ง และให้ใช้สีสเปรย์ที่มีทินเนอร์ มาฉีดให้หนาบริเวณแผลที่เราทำไว้นะครับ